สวัสดีครับ ผมอภิสิทธิ์ ลิมศุภนาคนะครับ จากบริษัทหลักทรัพย์ บีฟีท pattern ต่อไปทางด้านของ Candlestick นะครับที่เราจะพูดถึงกันนะครับ ก็คือต่อไปจะเป็นรูปแบบที่อาจจะมีการมองกันแต่ว่าศัพท์ที่ใช้เนี่ยอาจจะต่างกันนิดนึงนะครับ คืออาจจะมีบางคนไปใช้แล้วสับสนนิดนึง ก็คือในตัวของ upside gap to cloud นะครับ ก็คือว่าง่ายๆก็คือการ take หรือการบินขึ้นของตัวอีกา สอง ตัวนะครับ ซึ่งมันจะต่างกับในตัวของ Three Dark Cloud นะครับ หรืออาจจะเป็นพวกอีกา สาม ตัว ซึ่งจะต่างกันแน่ๆนะครับ ตรงนี้เรามาดูในรูปแบบที่เราดูกันปกติก่อนนะคือตัวของ Upside Gap to Cloud นะครับ ก็คือตัวนี้ราคาหุ้นอาจจะมีการแกว่งพักฐานพักฐานลงมานะครับ แล้วก็ในแง่ของราคาที่เป็นแท่งเทียนสีดำสองแท่งนี้ถ้าเราสังเกตให้ดีนะครับ ก็จะเห็นว่าจุดต่ำของทั้งสองแท่งนี้เนี่ยที่การทำโลของรอบเนี่ยมันจะ เท่ากันเลยนะครับ แล้วก็จุด high ที่เกิดขึ้นตรงนี้เนี่ยก็จะเท่ากันด้วยนะครับ ซึ่งพอเมื่อมีการแกว่งตัวแบบนี้ปุ๊บ ก็เหมือนกับว่าที่มีการดิ่งลงมาปุ๊บเนี่ยเหมือนกับเริ่มนิ่งแล้วว่าเฮ้ยตรงนี้เนี่ยที่ลงมาเนี่ยเริ่มนิ่งๆ พร้อมที่จะมีการตีกลับหรือเปล่านะครับ ซึ่งถ้ามีการ take ขึ้นมาในวันรุ่งขึ้นก็คือเป็นเรื่องของการเปิดขึ้นเลยนะครับ แล้วมีการแกว่งโดยที่จุด low ยกสูงขึ้น มีการกระชากเป็นแท่งบาร์แท่งเทียนสีขาวขึ้นมาแรงๆแบบนี้เนี่ยมีการ break out จากจุด high สองวันตรงนี้นะครับ เราจะเห็นทันทีว่าอาการแบบนี้เนี่ยเหมือนกับอีกาที่กำลังมีการ หรือนกก็ได้นะครับที่มีการเกาะอยู่ที่กิ่งไม้ หรืออยู่ที่รังแล้วก็มีการ take บินขึ้นไป ซึ่งอาการแบบนี้เนี่ยก็เหมือนกับว่าหุ้นที่มีการพักตัวมาก่อนหน้านี้เนี่ยพร้อมที่มีการไต่ระดับขึ้นต่อนะครับในรูปแบบนี้เราเรียกว่าเป็น upside gap to cloud นะครับในถัดมาเป็น mat hole ซึ่งรูปแบบนี้ก็คือเหมือนกับเป็นการปูพรมนั่นเองนะครับ เหมือนกับว่า หุ้นที่มีการปรับตัวขึ้นมาระยะหนึ่ง มีการพักฐาน แต่การปรับฐานตรงนี้เนี่ยเหมือนกับประมาณนั่งพรมอลาดินอยู่ ไม่มีอะไรมาก ก็คืออาการเหมือนกับล่อนรันเวย์นิดหน่อยนะครับ อาจจะมีแกว่งนิดหน่อย แต่ว่ายังเป็นอาการของการแกว่งเพื่อที่จะรอขึ้นต่อนั่นเองนะครับ ซึ่งในอาการแบบนี้เราจะเห็นว่าก่อนที่จะมีแท่งเทียนสีดำเกิดขึ้นนะครับ เราจะเห็นว่าแท่งเทียนสีขาวก่อนหน้าโดยส่วนใหญ่มักจะเป็นแท่งยาวๆนิดนึงนะครับ แล้วการเปิดกระโดดของแท่งเทียนสีดำแล้วคว่ำลงมาเนี่ยจะเป็นเพียงแค่แท่งเล็กๆนะครับสามแท่ง แต่ถามว่า สาม แท่งตรงนี้เราสังเกตนิดนึงนะครับ สาม แท่งตรงนี้เนี่ยมันจะอยู่เหนือระดับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของตัว real body หรือตัวของ candlestick สีขาวที่มีการตีแท่งยาวๆตรงนี้ไว้นะครับ ซึ่งถ้ามีการพักตัวในระดับไม่ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เนี่ยโดยใช้เวลาไม่เกิน สาม วันทำการนะครับ และหลังจากนั้นมีการกระชากกลับขึ้นมาเป็นแท่งเทียนสีขาวยาวๆใหม่อีกครั้งหนึ่ง อาการแบบนี้เนี่ยเราจะเรียกว่าเป็น pattern ของการพักตัวแล้วขึ้นต่อนะครับ หรือ mat hold นั่นเองนะครับ นี่ก็คือภาพของรูปแบบที่มีการพักฐานแล้วมีการตีขึ้นนะครับ เรามาดูอีกรูปแบบนะครับ ซึ่งตรงนี้แหละครับของจริงแล้วครับ เมื่อกี้เราจะเห็นว่ารูปแบบของอีกาตะกี้มันเป็นแบบ take ตัวขึ้นนะครับ แต่รอบนี้อีกามันมามากกว่า สอง ตัวนะครับ เป็น สาม ตัวเลยนะครับ ซึ่งในภาพที่เกิดตรงนี้เนี่ยมันจะดูคล้ายถามว่าคล้าย mat hole ไหมก็ต้องบอกว่าบางคนอาจจะบอกว่ามันคล้ายแต่ถามว่าตัว mat hole เนี่ยจะเห็นว่าตัวตัวแท่งเทียนสีดำแท่งที่สามเนี่ยมันจะไม่ต่ำกว่าระดับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเราจำกันได้ แล้วก็ต้องตามมาด้วยตัวที่สี่เนี่ยมีการตีเป็นแท่งสีขาวกลับขึ้นไปนะครับแต่ถ้าเป็นในตัวของ three black hole นะครับหรือเป็นลักษณะของอีกาสามตัวแบบนี้เนี่ยเราก็ต้องบอกว่าภาพที่เกิดที่เห็นนะครับเราจะเห็นว่าตัว candlestick ตัวสีขาวตรงนี้เนี่ยมันจะเห็นว่ามีเราจะแบ่งระดับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไว้เลยนะครับโดยแท่งแรกที่เกิดขึ้นเนี่ยเราอาจจะยังไม่เอะใจมากแต่สิ่งหนึ่งที่บอกได้ก็คือว่าตัวของการปิดนะครับเราจะเห็นว่าภาพของตัว mat hole เนี่ยราคาปิดของแท่งสีดำวันแรกนะครับยังสูงกว่าราคาปิดวันก่อนหน้าแต่ถ้าเป็นตัวของ three black hole หรืออีกาสามตัวเนี่ยตัวแท่งเทียนแท่งแรกเนี่ยจะเป็นการถูกคว่ำลงมาแล้วปิดต่ำกว่าจุด ระดับปิดของเมื่อวานนี้นะครับว่าง่ายคือปิดติดลบนั่นเองนะครับแล้ววันรุ่งขึ้นแท่งเทียนสีดำแท่งที่สองจะมีการลงมานะครับลึกกว่าระดับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของแท่งเทียนสีขาวที่เคยทำไว้แท่งสุดท้ายนะครับแล้วหลังจากนั้น แท่งเทียนแท่งที่สามที่โผล่ตามมาเนี่ยมีการหลุดลงมาต่ำกว่าแท่งเทียนแท่งสีขาวที่เคยทำไว้ก่อนหน้านะครับซึ่งถ้าเป็นในอาการแบบนี้เนี่ยเราเรียกว่าเอ่อเป็น three black hole หรืออีกาสามตัวนะครับซึ่งโดยปกติแล้วเท่าที่เคยเห็นในตลาดหุ้นบ้านเรา ในคอนเซปต์ง่ายๆที่เวลาผมใช้ก็คืออาจจะบอกว่าอีกาสามตัวโผล่มาปุ๊บเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งตามมาอีกเป็นฝูงนะครับซึ่งโดยปกติ pattern ของการปรับลงในบ้านเราถ้าเราเห็นตัวของ three black hole แบบนี้เนี่ยคือการดิ่งลงเท่าที่เคยเห็นนะครับก็คือ period ของการดิ่งลงหลังจากผ่านสามวันนี้ไปแล้วเนี่ยหุ้นยังอาจจะลงติดต่อได้ต่อเนื่องอีกประมาณ ห้าถึงหก วันทำการเลยนะครับนี่ก็คือในรูปแบบของ three black hole นั่นเองนะครับในตอนต่อๆไปเนี่ยก็จะมีการอัปเดตเพิ่มเติมกว่าเดิมว่ากราฟที่มีการสลับซับซ้อนจะดูกันยังไงนะครับจะมีการเคลื่อนไหวแบบไหนเราจะนำกราฟอะไรมาให้ท่านดูนะครับตรงนี้เนี่ยก็รอติดตามชมนะครับในตอนต่อไปวันนี้คงลาไปก่อนครับสวัสดีครับ